วันนี้พามาชม สถานีรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัย สิพาพี่น้องซื้อตั๋วนะคะ จะมาซื้อตั๋วไปกรุงเทพนะคะ นี่คืออำเภออุทุมพรพิสัย วันนี้มีตลาดนัดด้วยค่ะพี่น้องคะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเด้อนะคะ นี่คือตอนกลางวันนะคะ ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ เดี๋ยวรถก็จะมาค่ะ เดี๋ยวรถก็จะมานะคะ นี่ก็คือสถานีรถไฟออกนะคะ มาถึงที่นี่กี่โมงจะมีบอกเวลานะคะ นี่ค่ะ สถานีรถไฟ เดี๋ยวให้เขาซื้อตั๋วเสร็จนะคะ เดี๋ยวครูลีก็จะซื้อตั๋วคือกันนะ ซื้อตั๋วไปนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาใช้บริการนะคะ มีคนซื้อตั๋วแล้วเขาก็มานั่งรอค่ะพี่น้อง มานั่งรอ ชมบรรยากาศนี่ก็เป็นหลวงปู่นะคะหลวงปู่เฟื่องสุภัทโท นะคะ นี่ บรรยากาศสถานีรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัย ยินดีต้อนรับขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์และนี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะเป็นห้องน้ำค่ะ มีรูป ในหลวงนะคะ ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่ง เป็นตำนานแล้วนะคะพี่น้องคะนี่คือบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น ป้อมยามนะคะ แล้วก็ตู้ธนาคารกรุงไทยกดเงินนะคะ นี่คือด้านหลังของสถานีรถไฟนะคะ นี่คือด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวพอเขาขายตั๋วเสร็จครูลีก็จะซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวไปสอบถามนะคะ เข้าแถวซื้ออย่างมีระบบระเบียบนะคะพี่น้อง ครูลีกับพาพี่น้องเบิ่งนะคะ สถานีรถไฟ สถานีรถไฟรถก็กำลังจะมานะคะ นี่ค่ะ รถก็จะมาทางนี้นะคะ จะไปศรีสะเกษตอนนี้รถเข้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะบรรยากาศนะคะ รถไฟกำลังเข้านะคะเนาะ กำลังเข้ามานะคะ บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งพักผู้โดยสารนะคะ วัดสะกำแพงใหญ่ปราสาทหินนะคะ นี่ค่ะ รถไฟกำลังจะมานะคะ พาพี่น้องมาชมรถไฟนะคะ ชมบรรยากาศเนาะอำเภออุทุมพรพิสัย รถไฟไทยกำลังมาเดี๋ยวก็ขบวนนี้ออกก็ เป็นมาจาก กรุงเทพนะคะ นี่ค่ะนี่ก็อุทุมพรไปที่ไหนบ้างนะคะ ก็จะมีปราสาทสักกำแพงใหญ่พระธาตุหนุนดวง วัดทุ่งชัยบ้านหนองย่า บ้านหนองย่าป้องทำข้าวหลามนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วนะคะ วัดป่าพิมลวัดป่าศรีมงคลวัดสักกำแพงน้อย
ท่านผู้ติดตามโปรดทราบนะครับ ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งที่สองมากเกินไปหรือเดินข้ามไปมานะครับระหว่างชานชาลาที่หนึ่งระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
ตอนนี้
อีกสักครู่นะครับขบวนตีสลางของถึงยกขึ้นขบวนที่ 421 นำขบวนเข้าจอดเทียบรับส่งผู้โดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ
สองขบวนก็จะสวนทางกันไปสวนทางกันมานะคะ รถ มาแล้วค่ะ มาแล้วพี่น้องคะ มาชมบรรยากาศว่าเขาสิลงจากโคนนะคะ เขาก็เบานะคะแล้วนี่ก็เป็นนายสถานีนะคะ นายสถานีอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะกำลังโบกธงเขียว นะคะโบกธงเขียว นี่ด้านนี้จะไปอุบลนะคะด้านนี้ไปอุบล มาแล้วค่ะ รถไฟเข้ามาพอดีพี่น้องคะ มาแล้วนะคะรถไฟเข้ามาแล้วค่ะ ขบวนนี้จะไปถึงอุบลราชธานีนะคะ นี่ค่ะไปถึงอุบลราชธานีนะคะ ผู้โดยสารก็เยอะ
ท่านผู้การโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานี อุทุมพรพิสัยครับที่นี่สถานีอุทุมพรพิสัย ขอที่ท่านผู้การนะครับลงจากขบวนรถท่านครับตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านครับที่นำติดตัวมาในครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ และที่จอดเทียบในชาน
คนกำลังขึ้นนะคะ
ชลทางที่หนึ่งขบวนตีสลามของถึงยกขึ้นขบวนที่421ครับ ท่านที่มีตั๋วใช้ในการเดินทางจากขบวนรถที่นี้ครับขึ้นขบวนรถจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ขึ้นแล้วก็หาที่นั่งนะคะจับจองที่นั่งวันนี้มีตลาดนัดนะคะก็มีของขายเยอะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ รถไฟก็จะออกนะคะ ราคาประหยัดนะคะนั่งรถไฟแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะพี่น้องคะ ราคาประหยัดปลอดภัยนะคะปลอดภัยทุกอย่างนะคะต้องใช้ เส้นทางนี้แหละดีที่สุดนะคะพี่น้องคะ คือบรรยากาศเนาะ แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่ได้ไปไสเพิ่นก็สินอนอยู่แล้ว ไปทางนี้ก็จะไปอุบลราชธานีนะคะ ขบวนนี้มาจากภาชี สถานีรถไฟ ตอนนี้ก็จะขบวนออก
ขบวน 4921 นะครับเที่ยวครึ่งขบวนที่ 421 นะครับที่จอดเทียบแก่งชานชลทานที่ 1ออกจากสถานีอุทุมพรพิสัยไปแล้วครับ รับส่งผู้โดยสารที่อำเภอบ้านแต้สถานีบ้านเนียมสถานีศรีสะเกษ
ต่อไปก็จะเป็นบ้านแต้นะคะ ตัวนี้จะจอดทุกสถานีนะคะไม่ใช่ขบวนรถเร็วนะคะ
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีอุทุมพรพิสัย
รถเร็วกับ
ครับ
นี่ไปแล้วค่ะ ออกแล้วนะคะ ออกแล้วไปแล้วค่ะ มุ่งหน้าไปอุบล แต่ว่าจะจอดบ้านแต้ก่อนนะคะ ไปแล้วพี่น้องโอ้ย ดูมาจากนครราชสีมาค่ะ ไปเลย โอ้สุดยอดนะคะ นี่ค่ะรถไฟเข้าไปแล้วนะคะ ไปจนสุดลูกหูลูกตานะคะพี่น้องเห็นบ่ นะคะเสียงเป่าตลอดเส้นทางนะคะพี่น้องคะ เสียงร้องเสียงเป่าตลอดเส้นทางเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นสถานีรางรถไฟคู่นะคะ ที่เดินทางไปอุบลราชธานี ต่อจากนี้จะเป็นบ้านแต้บ้านเนียมแล้วก็ศรีสะเกษนะคะนี่ค่ะ พูนควันขโมงเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่มายังอยู่นะคะเขาก็จะ มาซื้อตั๋วนะคะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนอะขอบคุณสำหรับการรับชมกดถูกใจในช่องครูลีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีค่ะ